สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับ จะพาเลาะ จากกรุงเทพ ขึ้นเหนือนะครับ แถวสุพรรณแถวอยุธยาแถว อ่างทองครับ วันนี้ ไปหลายที่ เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ทำบุญ ตามวัดต่างๆ วัดอารามหลวงของ จังหวัดอยุธยานะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางอยู่ครับ เดินทางไป ทำบุญไหว้พระครับวันเสาร์ครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไป ทำบุญด้วยกัน บุญไหว้พระ ผมเคยไปนะครับ ไปทำบุญไหว้พระแถวอยุธยาวัดเก้าวัด ไหว้พระเก้าวัด จังหวัดเดียวครับ เก้าวัดครบจบเลยครับ มีวัดที่ว่า วัดดังๆ วัด อารามหลวงนะครับเนาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เยอะมาก วัดการอง วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิง วัด อะไรนะอีกหลายๆวัดนะจำไม่ค่อยได้แล้วเยอะ เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวก็จะถ่าย บรรยากาศ บริเวณวัดนะภายในวัด แต่ละวัดให้ชมกันเนาะครับ เช้านี้ก็ถนนโล่งดีมากครับ รถไม่ค่อยติดรถไม่ค่อยมีครับ กลัวโควิดกัน จะออกจากบ้านก็ น่ากลัวครับไม่รู้ว่า จะได้รับเชื้อ มหันตภัยตัวนี้ ตอนไหน เวลาไหนวันไหนเนาะ อยู่บ้านดีกว่าครับซื้ออาหารการกิน ตุนเอาไว้นะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่แต่ในบ้านกัน ติดขึ้นมาแล้วก็ลำบากนะครับ อย่างเรา คนไหนเขามีตังคนรวยเขาก็ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่นะครับเนาะเขามีเงินเนาะ มีเงินรักษา มีโรงพยาบาลดีๆมียาดีๆรักษาหายเร็ว เป็นเราครับ หาเช้ากินค่ำอย่างเราเนี่ยก็ ต้องระมัดระวังตัว ให้เยอะๆนะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้เนาะ ถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วมันก็จะ ไม่มีผลดีกับ ชีวิตนะครับเนาะ จะค่ากินค่าอยู่ อาหารการกินก็แพง ตัวนี้ผักชีนะครับในตลาดนะครับต้นละ5 บาทนะครับ ไปหาปลูกผักขายดีกว่ามั้ง ต้นละ5 บาท2 ต้น10 บาทผักชีครับแพงมาก เหลือเชื่อ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันให้เยอะๆกันให้ดีนะครับปลอดภัย จากโรคร้ายนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงครับ ทำการทำงานสิ่งใดทำการสิ่งใดก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ